สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูส้มในรายวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การเรียงลำดับจำนวนนับค่ะ
การเรียงลำดับจำนวนที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากัน การเรียงลำดับจำนวนหลายๆจำนวนใช้การเปรียบเทียบจำนวนทีละคู่ แล้วเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อยค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ให้เด็กๆพิจารณาราคาสินค้าต่อไปนี้นะคะ เรียงลำดับราคาสินค้าจากน้อยไปมากและจากมากไปน้อยได้อย่างไร จากตัวอย่างเราสามารถเรียงลำดับจำนวนได้โดยหาจำนวนที่มากที่สุดคือ 14,317 จากนั้นก็หาจำนวนที่น้อยที่สุดคือ 92 ต่อไปให้นำจำนวนที่เหลือมาเปรียบเทียบกัน เด็กๆจะสังเกตเห็นว่า 806 เป็นจำนวนที่มากกว่า 92 แต่น้อยกว่า 4,268 4,268 เป็นจำนวนที่มากกว่า 806 แต่น้อยกว่า 14,317 ดังนั้นเราสามารถเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากได้ดังนี้ค่ะ 92 806 4,268 14,317 และเราสามารถเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อยได้ดังนี้ค่ะ 14,317 4,268 806 92 การเรียงลำดับจำนวนนับที่มีจำนวนหลักเท่ากัน เป็นการเรียงลำดับจำนวนนับหลายๆจำนวนที่มีจำนวนหลักเท่ากัน ใช้การเปรียบเทียบจำนวนทีละคู่ เลขโดดในหลักเดียวกันที่มีค่าของเลขโดดต่างกัน จำนวนที่มีค่าของเลขโดดในหลักนั้นมากกว่า จำนวนนั้นจะมากกว่า แล้วเรียงลำดับจำนวนจากมากไปน้อย หรือจากน้อยไปมากค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ให้เด็กๆพิจารณาราคาสินค้าต่อไปนี้ค่ะ เรียงลำดับราคาสินค้าจากน้อยไปมากได้อย่างไรคะ จากตัวอย่างเราสามารถเรียงลำดับจำนวนได้โดยหาจำนวนที่มากที่สุดคือ 32,330 จากนั้นหาจำนวนที่น้อยที่สุดคือ 12,090 ต่อไปให้นำจำนวนที่เหลือมาเปรียบเทียบกัน 27,980 เป็นจำนวนที่มากกว่า 12,090 แต่น้อยกว่า 30,540 30,540 เป็นจำนวนที่มากกว่า 27,980 แต่น้อยกว่า 32,330 ดังนั้นเราสามารถเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากได้ดังนี้ค่ะ 12,990 27,980 30,540 32,330 ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ การเรียงลำดับจำนวนนับไม่ยากใช่ไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนและฝึกฝนบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ